จริงหรือไม่การพูดคุยเปิดใจทำให้เซ็กส์ดีขึ้น และพูดคุยยังไงที่เราจะได้คุยกันเรื่องเซ็กส์ สวัสดีค่ะหมอดาวแพทย์หญิงชัดดาวจางวังกรคุณหมอพริตตี้นะคะ จริงหรือไม่นะคะว่าการพูดคุยเปิดใจทำให้เรื่องราวระหว่างคู่รักเกี่ยวกับเรื่องเซ็กเนี่ยดีขึ้นได้คำตอบคือจริงแท้แน่นอนค่ะ เหตุผลเพราะว่าการพูดคุยกันอย่างเข้าอกเข้าใจนะคะ จะนำพามาเรื่องของการกระชับความสัมพันธ์ และก็สามารถที่จะเปิดใจคุยกันเรื่องเซ็กได้ แต่ว่าเอ๊ะจะพูดคุยกันแบบไหนไม่ใช่พูดคุยกันแบบทั่วไปค่ะ การพูดคุยที่ว่านั้นเขาเรียกว่า Deep Talk ค่ะ Deep ก็แปลว่าลึกนะคะ D W E P Deep นั่นเอง และการพูดคุยแบบ Deep Talk ค่ะ คือการพูดคุยเชิงลึก เป็นการพูดคุยถึงเรื่องความหมายของการมีชีวิต ในเรื่องของความรู้สึก ในเรื่องของประสบการณ์ ความคิดอะไรต่างๆ ซึ่งหลายๆ คนเนี่ยคบกันเอาเข้าจริงเหอะได้พูดคุยกันมั้งป่ะ ได้รู้หรือเปล่าว่าแฟนเราเนี่ยเขารู้สึกยังไง เขากลัวอะไรอะว่าแล้วอยากรู้ใช่ไหมว่า Deep Talk เนี่ยจะคุยยังไง และจะโยงมาเรื่องเซ็กยังไงตั้งใจฟังนะคะ เริ่มด้วยคำถามทั่วๆไปก่อนนะคะ ถามจริงๆเหอะอีก10 ปีข้างหน้าเนี่ยเห็นตัวเองไหมว่าเราเนี่ยเป็นยังไงอะคำถามแบบนี้นะคะ จะเป็นคำถามที่ชวนให้เห็นถึงภาพในอนาคตนะคะว่าเอ๊ะเรามีการวางแผนอนาคตยังไงเขามีความฝันอะไรนะคะ ซึ่งถ้าเราเป็นคนที่รักกันเนี่ยมันจะได้ช่วยกัน support สนับสนุนกันช่วยกันในเรื่องความฝันอย่างนี้ไง นอกจากนี้แล้วนะคะ อาจจะถามคำถามที่ว่าอะไรหรอที่ทำให้เธอรู้สึกกลัวรู้สึกกังวลค่ะ บางคนนะคะ อาจจะเป็นความกลัวความกังวลในวัยเด็กค่ะ ซึ่งมาจากชีวิตในวัยเด็กที่ถูกเลี้ยงดูมาอย่างไม่ถูกต้องก็ได้ สิ่งเหล่านี้ค่ะ การที่เราคุยจะทำให้กล้าแชร์ออกมา แสดงความอ่อนแอออกมาให้เห็นทำให้เราใกล้ชิดกันมากขึ้น และอะไรที่มันเป็นปมในใจเป็นสิ่งที่ไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะ เราอาจจะได้ช่วยเหลือกันได้ 3. คำถามที่ว่ามีอะไรที่เจ้าตัวเนี่ยอยากปรับปรุงหรือว่าอยากเปลี่ยนแปลงไหมนะคะ ก็คือให้เขาเนี่ยได้พูดออกมาว่าเขาเนี่ยรู้สึกตัวเองไม่ดีอย่างนี้เลย เขาอยากจะแก้ตรงนี้นะ อยากจะพัฒนาตัวเองแน่นอนนะคะ เราก็จะได้ support เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือเขาไง ข้อที่ 4 นะคะ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ อยากจะกลับไปแก้ไขอะไรสำหรับข้อที่ 4 นี้นะคะ ในเรื่องของการแก้ไขเนี่ยหมายความว่ามันอาจจะย้อนเวลากลับไปไม่ได้ใช่ไหมคะ แต่ว่ามันทำให้เราอะค่ะรู้ว่าคนของเราเขามีอะไรที่ติดค้างในใจไหมเขาอยากจะแก้ไขอะไร และที่สำคัญจะได้ป้องกันไม่ให้เกิดค่ะ ข้อที่ 5 ถ้าพรุ่งนี้โลกจะแตกมีเวลาแค่1วัน เธออยากทำอะไรเหรอ สิ่งเหล่านี้นะคะจะเป็นคำถามที่บอกนะคะว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ยเขาอาจจะอยากมีความฝันเช่นอยากจะไปญี่ปุ่นอยากไปต่างประเทศ แต่มันแค่1วันอย่างเงี้ยเราก็เอางี้ไหมเธอเนี่ยมีคาเฟ่เปิดใหม่เนี่ยโอ้ยบรรยากาศสุดชิคเลยเหมือนอยู่ชิบูย่าเลยอย่างเงี้ยทำให้เราเนี่ยนะคะสานฝันเขาได้เล็กๆน้อยๆมันก็ยังดีค่ะ ข้อที่ 6 ค่ะสำหรับข้อที่ 6 เนี่ยหมอดาวก็จะพาพวกเรานะคะก้าวมาสู่เรื่องเซ็กนะคะ แต่ก่อนที่จะไปถามกันเรื่องเซ็กค่ะ ก็ต้องย้อนกลับมาถามที่เกี่ยวกับตัวเราก่อน เมื่อกี้เราพูดคุยกันเรื่องทั่วไปใช่ไหมคะ ข้อที่ 6 เนี่ยก็จะเป็นการชวนคุยในเรื่องของเกี่ยวกับตัวเราบ้าง เช่น เนี่ยเธอถามจริงเหอะเวลาที่เธออยู่กับเราเนี่ยอะไรที่ทำให้เธอรู้สึกสบายใจเขาอาจจะบอกตัวเราเนี่ยหมายถึงคนที่ถามเนี่ยเป็นคนตลกไงเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อไม่แน่นะความตลกเราเนี่ยโอ้ช่วยมัดใจเขาได้นี่เองนะอะไรอย่างนี้เป็นต้น หรือเขารู้สึกว่าเขาอยู่กับเราแล้วเนี่ยเขาสามารถพูดความจริงได้ เราก็จะได้ประคองในสิ่งเหล่านี้เอาไว้นานๆยังไงล่ะคะ ข้อที่ 7 อยากให้ตัวเราเนี่ยดูแลเธออะไรมากขึ้นหรอคำถามตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นคำถามที่ในเชิงสร้างสรรค์ค่ะ เพื่อให้อีกฝ่ายเนี่ยเขาตอบมาว่าอะไรที่เรายังบกพร่อง เช่นแบบว่าเขาอาจจะโอ้เธอแบบทำงานเยอะอ่ะเธอไม่ค่อยมีเวลาให้เราอ่ะอย่างน้อยเนี่ยเธอเพิ่มเวลาให้เราหน่อยสิเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อเราต้องเพิ่มเวลาให้กับแฟนของเราอย่างนี้เป็นต้น ข้อที่ 8 นะคะ อยากให้เราช่วยเหลืออะไรเธอมากขึ้นนะคะ เราเนี่ยถามในเรื่องทั่วๆไปก่อน แล้วก็อาจจะโยงมาค่ะเป็นเรื่องเซ็กเห็นไหมคะว่าแทนที่จะถามเรื่องเซ็กก่อนเลยไม่เอานะคะ เราก็คุยเรื่องทั่วๆไปสัพเพเหระเหมือนคุยกับเพื่อนนะคะ แต่แน่นอนคนรักของเราเนี่ยมีความพิเศษกว่าคนที่เป็นเพื่อนกันก็คือ มันเป็นเรื่องของเพศสัมพันธ์มีเซ็กกันถูกไหมคะก็ชวนคุยในเรื่องเซ็กได้ว่าเราเรื่องของเซ็กล่ะเรื่องของเนี่ยเรื่องอย่างว่าบางคนอาจจะเขินอายที่จะพูดหรือแบบเรื่องที่แบบ เราจะทำยังไงให้กระชับมากขึ้นเอ้ยมีตรงไหนเรื่องบนเตียงแล้วแต่ว่าจะคุยกันแบบไหนได้เนาะก็ลองชวนกันคุยดูค่ะ อย่าอายจนแบบไม่กล้าคุยนะคะ สิ่งเหล่านี้ค่ะ คนรักกันเปิดใจค่อยๆคุยค่อยๆคุยกันได้ และดีไม่ดีนะคะ จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยแน่นแฟ้นจนแบบเราคาดไม่ถึงอีกด้วยทั้งนี้ค่ะบรรยากาศที่พูดคุยกัน 8 ข้อที่หมอดาวยกตัวอย่างมาเนี่ยต้องพูดคุยกันในบรรยากาศที่ชิคๆชิลๆนะคะ เช่นแบบนั่งอยู่ในร้านกาแฟหรือว่าขับรถนั่งเล่นด้วยกันอะไรด้วยกัน ไม่เอาบรรยากาศที่กำลังเคร่งเครียดนะคะ และแน่นอนนะคะ เรื่องเพศต้องเรียนรู้ชีวิตคู่ต้องร่วมกันดูแลค่ะ ถ้าใครมีปัญหาอยากปรึกษานะคะ ที่ EEU Excellent Equilibrium United Clinic ค่ะ ก็จะมีทั้งทีมแพทย์นะคะ ที่เป็นคุณหมอผู้หญิงคุณหมอผู้ชาย รวมถึงสหสาขาวิชาชีพที่จะร่วมดูแลร่างกายและจิตใจของคุณมาปรึกษาเราได้ค่ะ จะได้ช่วยกันแก้ไขปัญหาเรื่องชีวิตคู่ของคุณนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ หมอดาวต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Excellent Equilibrium United Wellness รักษาสมดุลด้วยวิธีธรรมชาติ เน้นสมดุลชายและหญิง